นะครับ นี่เราก็จะมาอยู่ที่จุดชมวิวนะครับ ที่ดอยปุยนะครับ ดูนะครับ สวยแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมมาดูเลยนะครับ นะครับ เราก็จะไปที่ จุดชมวิวนะครับท่านผู้ชม นะครับ สวยมาก อันนี้หมอกนะครับ เวลานี้คือ 15 นาฬิกานะครับ นะครับ วันนั้นฝนตกนะครับ ส่วนทริปนี้นะครับก็ นะครับ เราก็จะมาถึงที่จุดชมวิวดอยปุยนะครับ นะครับ จุดที่สูงที่สุดนะครับ ของดอย ปุยดอยสุเทพนั่นเองนะครับ โอ้ฟินมากเลย นะครับ มีธงปักอยู่ด้วยนะครับ นะครับ อันนี้คือ ที่เช็คอินถ่ายรูปนั่นเองนะครับ อันนี้คือแผนที่ท่องเที่ยวนะครับ นะครับ อันนี้เป็น ธงนะครับสำหรับถ่ายวิรูปนะครับ ถ่ายรูปรีวิวนะครับ อันนี้พญามะขามป้อม มะขามป้อมดงนะครับ เป็นยังไงครับท่านผู้ชม เป็นไงบ้างครับ จุดชมวิวครับ โอ้ข้างล่างดูข้างล่างลงไปเดี๋ยวครับ นะครับ เหนื่อยหน่อยแต่ก็คุ้มนะครับ นี่นะครับ โอ้ดูข้างล่างดิครับท่านผู้ชม บรรยากาศรอบๆนะครับเดี๋ยวจะแพลนกล้องช้าๆเบาๆนะครับ นะครับ นะครับเดี๋ยวจะแพนไปช้าๆนะครับ โอ้ยบรรยากาศฟินสดชื่น นะครับเดี๋ยวไปดูเบื้องล่างนะครับ นู่นนะครับ โอ้ นะครับ หมอกกำลังไหลเลยนะครับ นะครับโอ้หมอก วิ่งนะครับท่านผู้ชม ไหลผ่านนะครับวิ่งผ่านนะครับ ลมก็เย็นนะครับลมพัดชิวสนนะครับ สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ก็คือนะครับยังไม่เข้าสู่หน้าหนาวนะครับ นะครับ สำหรับทริปนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม นะครับส่วนทริปหน้านะครับจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวค่อย สดชื่นนะครับ สดชื่นมากนะครับ ฟินมากนะครับ